เลี้ยงลูกรอบโลกพอดแคสต์โดยโรงพยาบาลเด็ก Samitivej รักเริ่มต้นที่ฟัง สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต คิด เคียงข้าง ทุกชีวิต สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับคิมเภสัชกรหญิงหรรษามหามงคล ในรายการเลี้ยงลูกรอบโลกพอดแคสต์โดยโรงพยาบาลเด็ก Samitivej ค่ะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง Office Syndrome กับเด็ก Homeschool ค่ะ น่าสนใจใช่ไหมคะ มาฟังกันดีกว่าค่ะ ในช่วงที่มีการเรียนในบ้านนะคะ เด็กๆก็อาจจะเรียนผ่านหน้าจอแท็บเล็ตมือถือหรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือทีวีนะคะ การนั่งเรียนหรือเรียนตามสบายไม่ว่าเด็กๆจะนั่งเรียนนอนเรียนอะไรแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะมีผลต่อร่างกายของเด็กๆนะคะ เพราะว่าการเรียนเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานในแต่ละวันนะคะ เมื่อเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีบทบาทกับชีวิตอย่างนี้นะคะ มันก็ต้องมีข้อดีและข้อเสียใช่ไหมคะ วันนี้เราก็เลยจะมาชวนคุณหมอคุยค่ะ ว่าการที่เด็กต้องนั่งเรียนนานๆหน้าคอมพิวเตอร์แบบนี้จะมีผลอะไรกับร่างกายเขาได้บ้างนะคะ นั่งท่าไหนดี ทำยังไงถึงจะไม่เป็น Office Syndrome นะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณหมอธนพรนิมิตบัญชา แพทย์ด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เริ่มด้วยข้อแรกกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆต้องเรียนออนไลน์แบบนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ควรจะจัดที่นั่งของเด็กๆในการเรียนยังไงเพื่อเขาจะได้อยู่ในท่าที่ถูกต้องคะ
ค่ะสำหรับท่านั่งที่ถูกต้องนะคะ ก็คือท่านั่งที่สามารถนั่งได้สบาย คราวนี้การที่จะนั่งได้สบายก็ควรจะมีอันแรกค่ะ ระดับเก้าอี้ที่เหมาะสม อันที่สองระดับความความสูงของโต๊ะที่เหมาะสมค่ะ แล้วก็อันที่สามนะคะ คือหน้าจออยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมค่ะ เริ่มแรกอันแรกนะคะ ระดับเก้าอี้ที่เหมาะสมก็คือเมื่อนั่งแล้ว เท้าเราควรจะวางราบกับพื้นค่ะ เข่างอ เก้าสิบ องศา นั่งเก้าอี้ได้เต็มก้น แล้วก็หลังแนบกับพนักพิงค่ะ หากเก้าอี้มีความสูงมากเกินไป เราอาจจะหาเก้าอี้เล็กๆนะคะ มารองใต้เท้าเราได้ หรือหากเก้าอี้เราเตี้ยเกินไป เราอาจจะหาเบาะรองนั่งมาเสริมก้นนะคะ เพื่อทำให้ระดับเก้าอี้สูงขึ้นได้ค่ะ กรณีที่เรานั่งไม่ไม่เต็มก้นนะคะ หลังไม่พิงพนักพิง เราอาจจะหาหมอนมาลองข้างหลังเราได้ค่ะ ทำให้หลังตั้งตรงแล้วก็นั่งได้สบายขึ้นค่ะ
ซึ่งท่าแบบนี้เนี่ยจริงๆเด็กหรือผู้ใหญ่ก็แบบเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ แล้วเรื่องความสูงของโต๊ะที่เหมาะสมล่ะคะ
ค่ะ ความสูงของโต๊ะที่เหมาะสมนะคะ ก็จะเป็นท่าที่ปล่อยไหล่สบายๆ อยู่ระดับข้อศอกของตัวคนนั่งอะค่ะ
อือฮึคือหมายถึงว่าข้อศอกกับโต๊ะอยู่ในระดับที่มัน เก้าสิบ องศา
ใช่ค่ะ เก้าสิบ องศา
ค่ะ
กรณีที่อ่านหนังสือหรือว่าเขียนหนังสือนะคะ อาจจะใช้โต๊ะที่มีความเอียงก็ได้ หรือว่ามีฐานรองหนังสือ ทำให้เราสามารถอ่านหนังสือได้ในท่าคอตั้งตรง ไม่ต้องก้มคอค่ะ
และนอกจากนั้นเรื่องของจอล่ะคะ
ค่ะ สำหรับจอนี่ก็เป็นส่วนสำคัญเลยทีเดียว เพราะเราต้องดูเป็นระยะเวลานานนะคะ ความจริงแล้วระดับของจอควรจะอยู่ระดับสายตาเรา หรือว่าต่ำกว่าระดับสายตาเล็กน้อย ไม่เกิน ยี่สิบ องศาจากระดับสายตาค่ะ ถ้ากรณีที่จอเตี้ยเกินไปเราอาจจะแนะนำว่าให้หาหนังสือมารองข้างใต้ หรือสิ่งของมารองข้างข้างใต้ให้สูงระดับสายตาค่ะ ทั้งนี้ระยะห่างจากหน้าจอถึงตัวเราควรจะมีระยะประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร หรือว่าประมาณ หนึ่ง ช่วงแขนของผู้ปกครองค่ะ
อ๋อ แปลว่าจริงๆแล้วโน้ตบุ๊กเนี่ยมันอาจจะใกล้ไปด้วยซ้ำไปถ้าต้องพิมพ์ใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โน้ตบุ๊กมันจะมีข้อดีก็คือสะดวกสบาย แต่ข้อเสียก็คือจอกับคีย์บอร์ดจะติดกัน
ค่ะ
มันก็ทำให้มีการก้มคอมากขึ้น
ค่ะ
หรือยกไหล่มากขึ้นด้วย ก็มีโอกาสเป็น Office Syndrome ได้มากขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ อันนี้ความรู้ใหม่มากเลยค่ะ แปลว่าจริงๆ ถ้าที่บ้านเนี่ยกำลังจะต้องซื้อคอมพิวเตอร์ การเลือกใช้ซื้อแบบเดสก์ท็อปเนี่ยมันก็อาจจะตอบโจทย์ในการป้องกัน Office Syndrome มากกว่า
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันอาจจะไม่สะดวกสบาย อาจจะมี trick เล็กๆง่ายๆก็คือเราอาจจะใช้โน้ตบุ๊กก็ได้ แต่เราอาจจะหาคีย์บอร์ดมาเพิ่ม
ค่ะ
ปัจจุบันจะมีคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดบลูทูธหรือว่าคีย์บอร์ดสายแยกมาเพิ่มได้ เราก็จัดแยกได้ว่าหน้าจออยู่ระดับสายตา ส่วนคีย์บอร์ดก็อยู่ระดับศอกของเราได้ค่ะ
อือฮึ อืม ค่ะ แล้วนอกจากนั้นแอบแอบกระซิบว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยพออายุเริ่มเยอะแล้วว่าพอใช้โน้ตบุ๊กรู้สึกว่ามันมองไม่ค่อยชัด <laughs> เพราะว่าสายตาเริ่มยาว
ค่ะ ความจริงแล้วเราสามารถปรับตัวอักษรได้ ก็ให้อยู่พอเหมาะกับสายตา
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ความเข้มของแสงค่ะ
อือฮึ
เหมาะกับสายตาที่เรารู้สึกทำงานสบายสบาย ไม่ต้องเพ่งจนเกินไป แล้วก็ทุกๆ
ค่ะ
ยี่สิบ นาทีค่ะ เราควรจะมีการพักสายตาประมาณ ยี่สิบ วินาทีด้วยค่ะ
ทุก ยี่สิบ นาทีพัก ยี่สิบ วินาที
ใช่ค่ะอันนี้สำหรับสายตา
นะคะ
แต่สำหรับการนั่งท่าใดท่าหนึ่งนานๆค่ะ โดยทั่วไปแล้วแนะนำว่าไม่ควรเกินครั้งละชั่วโมง
ค่ะ
โดยทั่วไปก็ส่วนใหญ่หมอจะแนะนำว่าประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงเราควรจะมีการเปลี่ยนท่า
อือฮึเปลี่ยนท่านี่หมายถึงว่าลุกไปเดิน
ลุกไปเดินก็ได้ค่ะ
อะไรแบบนี้เหรอคะ
หรือว่าขยับตัว เพราะเวลาเรานั่งทำงานนานๆบางทีเราอาจจะเกร็งขึ้นมาเองได้ค่ะ
อืม อือฮึ
ความจริงเราอาจจะจัดท่าถูก แต่พอนั่งทำงานไปสักพักเราก็อาจจะเปลี่ยนท่าไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ
ค่ะ คุณหมอเคยเจอเด็กที่เป็น Office Syndrome ไหมคะ
ความจริงเด็กที่เป็น Office Syndrome ส่วนใหญ่ที่มาเจออาจจะมีน้อยค่ะ ส่วนใหญ่จะมี
ค่ะ
อาการอาจจะมีแบบปวดหัวมาร่วมด้วย ส่วนใหญ่จะพบน้อยแต่ก็มีบ้างค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้ถ้าการนั่งเรียนที่บ้านโดยท่าท่าที่ไม่ถูกต้องเนี่ยค่ะ มันก็สามารถทำให้เกิดอาการของ Office Syndrome ได้เหมือนในผู้ใหญ่ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้ในผู้ใหญ่กับของเด็กอย่างเงี้ยค่ะ อาการจะแตกต่างกันหรือว่าเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อาการจะคล้ายๆในผู้ใหญ่เลยค่ะ อาการของเด็กก็จะคล้ายๆในผู้ใหญ่เลย ก็คือมีอาการปวดเมื่อยล้า รู้สึกตึงๆที่คอบ่าไหล่หรือสะบักนะคะ บางรายอาจจะมีอาการปวดร้าวไปที่ศีรษะหรือว่าแขนร่วมด้วย ทำให้บางคนอาจจะมาพบแพทย์ด้วยอาการปวดศีรษะหรือปวดแขนได้ค่ะ อันนี้เราอาจจะสังเกตง่ายๆ คือเราอาจจะคลำกล้ามเนื้อบริเวณที่ปวด จะรู้สึกว่ามีการตึงตัวของกล้ามเนื้อมากขึ้น เราอาจจะเทียบกับกล้ามเนื้อมัดอื่นก็ได้ หรือว่าเทียบกับอีกข้างหนึ่งก็ได้
การปวดศีรษะแบบนี้เนี่ยค่ะ มันแยกจากการปวดศีรษะแบบอื่นยังไงคะ
เอ่อ ความจริงมันจะเป็นลักษณะตึงๆตื้อๆค่ะ
อือฮึแล้วเป็นบริเวณไหนเฉพาะไหมคะ
อ่า อาจจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อตำแหน่งที่ตั้งต้นค่ะ
ค่ะ
คือส่วนคอท้ายทอยนี่อาจจะมาล้าวมาที่หน้าผากรอบๆตา
อื ม อือฮึ
อย่างนี้ได้ค่ะ
อืมแล้วก็เป็นอาการที่ไม่ได้มีอาการอย่างอื่น เช่นแบบว่าไม่ได้มีน้ำมูกไหลไม่ได้มีอะไรร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ได้มีคลื่นไส้อาเจียนหรือว่าอาเจียนพุ่งร่วมด้วย
อืม
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอาการปวดตึง
ค่ะ อืม คือที่ถามเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าบางคนจะไปสับสนกับไมเกรนหรือเปล่า
โดยทั่วไปก็คือพบว่ามีความสัมพันธ์กันค่ะ ระหว่าง Office Syndrome กับไมเกรน
โอ้เหรอคะ คุณหมอช่วยเล่าตรงนี้นิดนึงได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือ คือมันก็จะมีอาการสัมพันธ์กันได้ในคนที่เป็นไมเกรนอาจจะมี Office Syndrome ร่วมด้วยได้ค่ะ
แล้วอาการแบบไหนที่เป็นเยอะจนคุณหมอแนะนำว่าเฮ้ยมาพบแพทย์ดีกว่า ดีกว่าที่จะแบบรักษาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็อาจจะเริ่มจากว่าระดับอาการของ Office Syndrome ก่อนนะคะ
ค่ะ
ระดับอาการของ Office Syndrome จะมี สาม ระดับด้วยกัน ระดับแรกก็คือมีอาการเมื่อเราใช้งานหรือว่าทำงานไปสักระยะหนึ่ง พอพักแล้วอาการดีขึ้น ในระดับนี้ก็แนะนำว่าแก้ไขโดยการปรับเปลี่ยนท่า แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อกับออกกำลังกายค่ะ สำหรับระดับที่สองก็คือเกิดขึ้นขณะทำงานแล้วก็ขณะพัก แล้วก็ยังมีอาการอยู่ค่ะ แนะนำว่าให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและมาพบแพทย์ค่ะ ส่วนระดับที่สามคือมีอาการปวดแม้ทำงานเบาๆค่ะ สำหรับตัวอย่างระดับที่หนึ่งนะคะ อย่างเช่นเรานั่งเล่นคอม แล้วเรามีอาการปวดอะค่ะ พอเราลุกไปทำกิจกรรมอื่น เช่นเข้าห้องน้ำ หรือว่าพักทานขนม อาการปวดนั้นหายไป อันนี้แนะนำว่าดูแลตัวเองได้อาจจะยังไม่ต้องถึงขั้นมาพบแพทย์ แต่หากว่าอาการเป็นมากขึ้น เป็นระดับที่สองหรือระดับที่สามค่ะ แนะนำว่าให้มาพบแพทย์แล้วก็รักษาต่อเนื่องค่ะ
อืม แสดงว่าถ้าเป็นระดับที่หนึ่งเนี่ยสามารถยืดเหยียดกล้ามเนื้อออกกำลังกายให้ให้มันหายเองได้
ใช่ค่ะ
แล้วท่าแบบไหนบ้างคะที่คุณหมอแนะนำให้ทำอะค่ะ
ค่ะ คราวนี้จะมีท่าแนะนำง่ายๆสี่ท่าด้วยกันนะคะ ท่าแรกก็เป็นท่าผ่อนคลายกล้ามเนื้อบ่า หรือว่าเรียกว่าท่ายักไหล่ ก็ให้ยักไหล่ขึ้นลงช้าๆค่ะ
อือฮึ
เป็นจำนวนสิบครั้ง
ค่ะ
หรือว่าเราอาจจะเพิ่มมากขึ้นในการคลายมากขึ้นก็คือหมุนหัวไหล่มาข้างหน้า หรือว่าหมุนหัวไหล่ไปข้างหลังค่ะ จำนวนสิบครั้งเหมือนกันค่ะ
แล้วต้องทำถี่ขนาดไหนคะ
ถ้า ความจริงเราก็ทำบ่อยเท่าที่เราทำได้เลยค่ะ โดยทั่วไปก็แนะนำว่าให้ทำวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หรือถ้าเราทำได้บ่อยมากขึ้น
อือฮึ
อาจจะเป็น ห้าถึงสิบ ครั้งได้ค่ะ สำหรับท่าที่สองนะคะ เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อคอด้านข้าง เราจะเริ่มจากยืดด้านขวาก่อน ให้เอามือข้างขวาค่ะ ไขว้หลัง แล้วก็เอียงคอไปทางซ้าย ใช้มือด้านซ้ายค่ะ ช่วยดึงคอไปทางซ้ายด้วย จะรู้สึกตึงๆที่คอด้านข้างด้านขวาค่ะ ให้ค้างไว้ประมาณ สิบ วินาทีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำสลับข้างกับอีกข้างหนึ่งได้ค่ะ
ตรงนี้คุณผู้ฟังสามารถทำไปด้วยได้เลยนะคะ
ค่ะ
คุณหมอแนะนำท่าไหนก็ทำท่าไปได้เลยค่ะ
สำหรับท่าที่สามนะคะ จะเป็นท่ายืดหัวไหล่ด้านหน้าค่ะ ให้ยืดตัวตรงแล้วก็เอามือประสานกันไปทางด้านหลังของลำตัว เหยียดแขนไปทางด้านหลังแล้วก็ยกขึ้นค่ะ อันนี้จะรู้สึกตึงข้างหน้าหัวไหล่ ก็ค้างไว้ สิบ วินาทีเช่นกันค่ะ
อันนี้ไม่ต้องโน้มตัวไปข้างหน้าใช่ไหมคะ
ไม่ต้องน้อมตัวค่ะ ให้ยืดตัวตรงค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่สี่ก็คือยืดกล้ามเนื้อลำตัวด้านข้าง อันนี้อีกชื่อหนึ่งก็คือท่าบิดขี้เกียจนะคะ ก็คือให้ยกมือขึ้นเหนือศีรษะค่ะ แล้วก็เอียงตัวไปทางด้านข้าง ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ ช้าๆค่ะ แล้วก็สลับกับอีกข้างหนึ่งได้ค่ะ
อืม ก็จริงๆทำได้ง่ายๆเลยท่าพวกนี้
ใช่ค่ะ
นั่งก็ทำได้ยืนก็ทำได้
นั่งก็ทำได้ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นท่ายืดเหยียดง่ายๆนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถสอนให้เด็กๆทำได้ระหว่างวันที่บ้านเอง
ใช่ค่ะ
เพื่อกล้ามเนื้อมันจะได้ไม่ยึดนะคะ แล้วก็ไม่เกิดเป็น
ใช่ค่ะ
Office Syndrome ค่ะ ทีนี้ถ้าช่วงนี้ค่ะเด็กๆไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอยู่บ้านนะคะ นอกจากท่ายืดเหยียดเหล่านี้แล้วอะค่ะ คุณหมอแนะนำว่าการออกกำลังกายอะไรที่จะช่วยทำให้เด็กๆเขาแข็งแรงแล้วก็กล้ามเนื้อแข็งแรงด้วยค่ะ
ค่ะ ของการออกกำลังกายของเด็กๆนะคะ อาจจะไม่ได้เหมือนกับผู้ใหญ่ ที่ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่จะเล่นเป็นกีฬา มีระยะเวลาที่จำเพาะ ของเด็กจะการออกกำลังกายจะเป็นเหมือนลักษณะของการทำกิจกรรม การเล่นสันทนาการ แล้วก็รวมถึงการเล่นกีฬาด้วย คราวนี้ความสำคัญก็คือความสนุกสนานนะคะ แล้วก็ความชื่นชอบในการมีส่วนร่วมของกิจกรรมนั้นๆ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอายุช่วงอายุของเด็กด้วย เด็กในแต่ละวัยก็จะมีความสามารถแตกต่างกัน แล้วก็กีฬาที่เหมาะสมแตกต่างกัน อาจจะแบ่งคร่าวๆได้สามช่วงอายุค่ะ ก็คือ สองถึงสาม ปี สี่ถึงห้า ปี แล้วก็ หกถึงสิบสอง ปีค่ะ ช่วงอายุ สองถึงสาม ปี ช่วงนี้เด็กจะมีความสามารถในการวิ่ง ปีนป่าย ถีบจักรยานสามล้อได้ ดังนั้นเราก็ควรจะหากิจกรรมที่เน้นไปกระตุ้นพัฒนาการด้านเหล่านี้ค่ะ ก็เช่นวิ่งไล่จับ กระโดด ว่ายน้ำ ขี่จักรยานสามล้อ หรือว่าขว้างรับลูกบอลค่ะ สิ่งที่ต้องระวังในเด็กวัยนี้ก็คือพวกความปลอดภัยของสถานที่กับของเล่นนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย อาจจะมีการลื่นล้มบ้าง หรือการแย่งของเล่นกันระหว่างเด็กได้ค่ะ ช่วงอายุถัดมาก็คือ สี่ถึงห้า ปี ช่วงนี้เด็กก็จะมีความสามารถที่มากขึ้น วิ่งได้ดีขึ้น กระโดดได้ดีขึ้น เตะฟุตบอลได้ดีขึ้นค่ะ โดยช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจกติกาที่ซับซ้อนมากนักนะคะ แล้วก็เด็กวัยนี้บางคนก็จะเริ่มมีความชื่นชอบในชนิดกีฬาและอาจจะชอบเตะฟุตบอล วิ่งแข่ง เล่นเทนนิส ว่ายน้ำ เราก็ควรจะจัดกิจกรรมที่เด็กชอบ แล้วก็ให้เด็กได้ทำในกิจกรรมนั้นๆนะคะ ในวัยนี้ก็ยังต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุเช่นกันนะคะ ช่วงอายุถัดมาค่ะก็คือ หกถึงสิบสอง ปี อันนี้เด็กสามารถเล่นกีฬาได้เกือบจะทุกชนิดแล้วค่ะ รวมถึงว่าสามารถเล่นเป็นทีมได้ เข้าใจกฎกติกามากขึ้น แล้วก็รู้หน้าที่ของตัวเองมากขึ้นค่ะ กิจกรรมที่เหมาะสมในเด็กวัยนี้ก็อาจจะเป็นกีฬาได้มากขึ้น อาจจะเป็นขี่จักรยาน ปั่นแบดมินตัน เทนนิส ปิงปอง หรือว่าแข่งฟุตบอลร่วมด้วย ในวัยนี้จะเริ่มเหมือนมีเพื่อนมากขึ้น ชอบเล่นกับเพื่อนมากขึ้น ก็อาจจะมีการที่ไม่ระมัดระวังตัว ไม่ได้เตรียมกล้ามเนื้อก่อน ก็อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อและเอ็นได้ง่าย
การเตรียมกล้ามเนื้อสำหรับกีฬาแต่ละอย่างเนี่ยค่ะเหมือนกันไหมคะ
ความจริงแล้วก็ค่อนข้างคล้ายกัน
ค่ะ
ค่ะ จะแตกต่างในแต่ละชนิดกีฬาก็คือดูตามที่กล้ามเนื้อที่ใช้งาน ส่วนใหญ่ก็แทบจะใช้ทุกส่วนของร่างกาย ก็แนะนำว่าให้ยืดทั้งเกือบทั้งหมด แต่ถ้ากีฬาไหนที่ใช้บางกล้ามเนื้อเป็นพิเศษแล้วอาจจะใช้กล้ามยืดกล้ามเนื้อนั้นๆมากขึ้นค่ะ อย่างเช่นกอล์ฟเนี่ยเราอาจจะใช้ส่วนบนมากกว่านะคะ ก็เช่นลำตัวแขน ก็เน้นกล้ามเนื้อส่วนนี้มากขึ้นนะคะ
ค่ะอย่างการยืดกล้ามเนื้อเนี่ยควรจะทำทั้งตอนก่อนเล่นแล้วก็หลังจากเล่นเสร็จหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ควรทำทั้งก่อนและหลังเล่นเลยค่ะ ก่อนก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมของร่างกายเพื่อเหมาะสมกับการจะเล่นกีฬา หลังเล่นกีฬาก็ยืดเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ เพื่อลดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อร่วมด้วยค่ะ
ค่ะดังนั้นแปลว่าไม่ว่าจะกิจวัตรประจำวันหรือว่าการเล่นกีฬาก็ต้องมีการดูแลกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆตลอดใช่ไหมคะคุณหมอเพื่อจะได้ไม่มีการเจ็บ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะไม่ว่าจากการเรียนการเล่นการอยู่ในท่าไหนนานๆหรือการเล่นกีฬา
ค่ะ
นะคะก็คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมให้ความสนใจตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรที่เหลือบากกว่าแรงคือยืดแล้วอะไรเองแล้วไม่หายก็สามารถมาพบแพทย์ได้นะคะแพทย์ที่จะดูแลด้านนี้ก็เป็นแพทย์ด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะขอขอบพระคุณคุณหมอธนพรมากๆที่ให้ความรู้กับเราค่ะ เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆครอบครัว โดยเฉพาะครอบครัวที่เด็กๆเนี่ยช่วงนี้ต้องนั่งเรียนออนไลน์เยอะๆค่ะ พบกับรายการเลี้ยงลูกรอบโลกพอดแคสต์ได้ใหม่ทุกวันพุธที่ สอง และ สี่ ของเดือนตามช่องทาง Apple Podcast Anchor Podbean SoundCloud Spotify และ YouTube ของโรงพยาบาล Samitivej นะคะ อย่าลืมกด follow หรือ subscribe รายการของเราจะได้ไม่พลาด อี พี ต่อๆไปค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต คิด เคียงข้าง ทุกชีวิต